สวัสดีทาสแมวทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน Battle Cat นะครับ ครั้งที่แล้วนะฮะ ในแพ็คนี้ผมเปิดได้แชมพูมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีตัวอื่นอีกนะครับที่ในการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผมอยากได้อย่างรันม่านะฮะ รันม่าร่างผู้หญิงร่างผู้ชายนะครับ ราดน้ำเย็นจะกลายเป็นผู้หญิงนะฮะ แล้วก็อันนี้เลียวกะใช่ไหมผมจำชื่อไม่ได้ กลายเป็นหมูป่านะครับ แล้วก็มูสกลายเป็นห่าน แล้วก็มีอากาเนะนะฮะ กลายเป็นร่างที่เป็นกังฟูนะครับ แล้วก็มีที่เป็น rare ธรรมดาด้วยนะฮะ super rare ที่ไม่ใช่ uber นะครับ รอบนี้เปิดจริงจังและ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ เปิด สิบ แถม หนึ่ง นะฮะ ไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้น สิบเอ็ด ครั้งนี้ไม่ชัวร์ว่าจะเป็น uber หรือเปล่า แต่ว่ามารันม่ามาเหอะ เราเลือกนายรันม่า มาเถอะนะ ขอ uber สักตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่แชมพู rare Swordsman มีแล้ว super rare จูเลียต โอ้โมฮอค ใช่ไหม เฮ้ย uber มาหน่อยดิ uber uber มาหน่อย <laughs> อย่าทำให้ใจหายอย่างนี้ Cat Gunslinger นะฮะ ยังไม่เคยมี โอ้ย Swordsman ไม่น่า เออ อย่างน้อยก็แพ็ครันมามา super rare โอเค ชื่ออะไรละ ทาเทวกิคุโนะ โอ้โห โอ้โห ยกน้ำหนัก หมดแล้ว what Uber ล่ะ Uber Uber rare Uber โอ้ไม่ต้องมาโปรโมชั่นเลยตอนนี้ อีก ยี่สิบแปด นาที แถม หนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี แต่ราคาเท่าเดิม โอ้โห เซ็ง เซ็งมากมาย Uber หน่อยเหอะ เนี่ย พอเวลาแบบตั้งใจเปิดเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย พอเปิดเล่นๆแล้วก็มา วิสาเหรอ วิช สุดท้ายแล้วนะหมดแล้วเนี่ย อาหารแมว อาหารแมวผม หมดแล้วเกลี้ยงเลย เกลี้ยง โอเค อัปเกรดพวกนี้นะฮะ ในการฟาร์มเงินในแต่ละด่าน Cat Energy อัปเกรดความจุ อ่าฮะ มีอะไรที่อัปเกรดได้อีกบ้าง Health เลเวลสิบ อ้าว แค่นี้เหรอ อ๋อ อัพได้อีก อัพได้อีก อ่าฮะ หมดแล้ว แค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีด่านรันม่าด้วยนะฮะ collab เรื่องด่านด้วยนะครับ ให้เราสู้ มาสู้กับหมีแพนด้าเลย เอาละฮะ เจอกับรันม่านะครับ น่าจะเป็นแก๊งรันม่า เฮ้ย สองพัน เอง เอช พี ฐาน สองพัน เอง ตีไป ตีไป โอ้ย รันม่ามา what โอ้โห ทำไมไม่ได้เนี่ยตัวนี้เนี่ย พระเอกเนี่ย โอ้โห แชมพูจัดการเลย นะเห็นไหมแพ้แชมพู เรียบร้อย อ๋อมี reward ให้ตามเวลานะฮะยิ่งจัดการได้เร็วยิ่งได้เยอะ Time Reward ใช้ แปดสิบ Energy เลยเหรอ เยอะจัง ด่านที่สอง ก็ยังน้อยอยู่ดีนะ สองพันห้าร้อย ชิวๆคุณโนมา มา เฮ้ รันมามาไหม มาเจอกันหน่อย นี่เป็นไง ตีลมโอ้โห มูสก็มาแชมพูก็มา แชมพูแชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเล็กกว่าเยอะตัวเล็กกว่าเยอะ แชมพูมา โอ้โหโดน slow ด้วย มูสเป็นตัว nerf ใช่ไหมเมื่อกี้ New record โอเคโอ้โหได้แค่หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเอง เฮ้ยห้าหมื่น อีกสามหมื่น อีกหนึ่งหมื่น <laughs> รวมมาทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ โอเคด่านต่อไป Test of Ranma โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเซ็งมาก รันมาก็ได้มูสก็ได้ อากาเนะก็ได้ ได้คุโนะมา แหมรันมาไม่ออกมา แชมพูมา โอ้โหมาแล้วโอ้โหมาทั้งชุด โอ้โหมาหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะมากันเยอะเกินไปแล้ว เกนม่ามาเลยเกนม่านี่พ่อรันม่าใช่ไหมเกนม่ามาจัดการลูกหน่อย โอ้โหอากาเนะกระโดดไกลมาก ทำไมเปิดไม่ได้เนี่ยเซ็งจริงๆเกนม่ามาเร็ว โอ้โหติดอะไรด้วย ไปแล้วหนึ่ง รันม่าไปแล้วโอ้โห ปล่อยพลัง ไปหมดเลยฮะเรียบร้อย เอออยากได้อะเปิดมาไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง Treasure Radar อันหนึ่ง ได้แค่เนี้ยนะ อ๋อ คือแต่ละอันมันมีด่านข้างในย่อยมาอีกนะฮะ ไม่ได้มีแค่อันเดียว มีกี่ด่านนะ ในแต่ละอันมันมีอีกหลายอันนะครับข้างใน ผมต้องสู้ไปเรื่อยๆถึงว่าทำไมมันง่ายจัง อ่ามารีเอเนจีมา หลังๆน่าจะเก่งขึ้นใช่ไหม โอ้อีกแล้วอากาเนะ โจมตีแรงมากเลยอากาเนะ กระเด็นไกลมากเลยฮะ ไปเจอแชมพูหน่อย เดี๋ยวค่อยกลายร่างแชมพูนะฮะร่างนี้ยังสู้ได้อยู่ คุณโนะมา ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ เรียบร้อยไป รันม่ามาไหม รันม่าไม่มาเหรอ easy ราคา energy เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มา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  กันไว้ก่อน เกนม่ารู้สึกว่าจะใช้เป็นการน้ำร้อน โยนไปนะฮะ มาแล้ว โอ้โห ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> อันนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆ จิงโจ้ก็มา คุณพ่อมาหน่อยเร็ว แชมพูมา รถดับเพลิงมา มาแล้วรถดับเพลิง รถสุมไฟไม่ใช่รถดับเพลิง สุมไฟเข้าไป อือ คุณโน้อีกตัวหนึ่ง จิงโจ้ จิงโจ้อะไร จิงโจ้ โดนบ้านเรียบร้อย ได้แมวมาเหรอ ได้แมวรันม่ามาฮะ จะรันม่าดีๆปกติก็ไม่ได้นะ ได้เป็นร่างแมวมา เดี๋ยวขายแมวก่อน มาฮะ เลเวลสิบ อ๋อ กลายเป็นร่างผู้หญิงฮะ กลายเป็นร่างผู้หญิง อัปเกรดได้อีก หมดแล้ว ได้แค่นี้ โอเค เอาตัวนี้มาเล่นดีกว่า มาเลย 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 โอ้ย ตัวสีแดงมาด่านนี้ เฮ้ย เริ่มยากขึ้น เริ่มยากขึ้น เดี๋ยวก่อน ตามไว้ก่อน ตามไว้ก่อนพวกนาย รอรันม่าแมวมาก่อน มา รันม่าแมว ตัวเล็กนิดเดียว สู้เขาได้ไหมเนี่ย นี่นะ สู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรมา โอ้โห มาเลยได้เลยแชมพู เจอกับแชมพูหน่อย แชมพูเจอกับแชมพูหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ่วงไว้ก่อน ถ่วงเวลาไว้ก่อน แชมพูเจอกับแชมพู ใครจะเก่งกว่ากัน มาให้หมด มาให้หมด นี่ ยังไม่บิน ยังไม่บิน เริ่มบีบมาฝั่งเราแล้วฮะ เออ ไหวไหมเนี่ย ยิงเลเซอร์ไป เรียบร้อย โอ้โห ฝั่งเราก็ปลิว อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ รถดับเพลิงมา เอ้ย รถสุมไฟมา กดแค้น เปิดก็ไม่เห็นได้เลย ขอรันม่าได้รันม่าแมว โอเค อ่าฮะอ่าฮะต้านไว้ต้านไว้ แป๊บนึงแป๊บนึงรอรันม่าก่อน มาละรันม่าแมวมาแล้ว โอ้โหมาเพียบเลยเดี๋ยวก่อน มาเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยมาเยอะเกินไปเดี๋ยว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  คุณโน่มาโอเค โอเคไหวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อือหือตัวสีดำก็มามูสก็มา เอาแล้วของจริงมาแล้วฮะ จัดการไปเลย แชมพูแชมพู เงินไม่ทัน เงินไม่ทัน เออไม่ไม่ไม่บ้านอย่าเพิ่งพัง พักไปก่อนพักไปก่อน โอ้โห โอ้ โอเคผมคงต้องฟาร์มเลเวลก่อนใน chapter ที่สามนะฮะปลดล็อกพวกนี้ก่อน ตัวคูณต่างๆนะครับ เอช พี ของแมว เอช พี ของฐานแล้วก็ตัวสร้างเงินอะไรอย่างนี้นะฮะอัพเลเวลแล้วน่าจะพอไปสู้ได้นะคิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับ โอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ